ดูความคืบหน้ากรณีที่นายจ้างถูกลูกจ้างฆ่าโหดแล้วก็ฝังดินเอาไว้อยู่ในบ้านของนายจ้างเองเนี่ยนะคะไปได้คุยกับทางแม่ของคนก่อเหตุนะ
ครับ
แม้แต่แม่เขาเองนะยังบอกเลยบอกว่าอย่าให้ลูกถูกรถชนตายไปเลยอย่าให้หายสาบสูญไปเลยเป็นไปได้ตำรวจวิสามัญให้ตายตายไปเลยแล้วเกิดชาติหน้าไม่ต้องมาเป็นแม่ลูกกันอีก
ตัดแม่ตัดลูกกันเลย
ตัดแม่ตัดลูกและแถมสาบแช่งด้วยแม่บอกขอแช่งลูกแบบนี้นะคะเดี๋ยวว่ากันทีนี้ดูความคืบหน้ากันก่อนกรณีที่เรารายงานไปแล้วว่าลูกหลานของผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาติดต่อไม่ได้แล้วพอเขามาดูที่บ้านปรากฏว่าโดน เจอว่าพ่อเนี่ยถูกฝังอยู่ในบ้านเนี่ยนะคะและลักษณะก็คือมีเครื่องเส้นอะไรบางอย่างมีตุ๊กตาปูนปั้นรูปหมาอยู่ตรงนั้นมีมะม่วงปอกใส่จานวางเอาไว้
เหมือนสะกดวิญญาณ
หรือเปล่านะคะลูกหลานก็สงสัยติดใจอยู่ประเด็นตรงนี้แล้วก็ล่าสุดนี่เห็นว่าเคยมี เหตุการณ์ที่ว่าทางคนก่อเหตุที่ชื่อนายตาลที่เป็นลูกจ้างเนี่ยนะทัศพงศ์สุขพรหมอินทร์อายุ32ปีเนี่ย คือมาหาผู้ตายที่บ้าน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปตะโกนด่ากันแล้วจนกระทั่งลูกหลานเขาก็เลยต้องเอามือถืออัดคลิปเอาไว้ ในจังหวะที่มีการโวยวายเนี่ยนะคะโดยถามว่ามาทำไมอะไรยังไงแล้วก็บอกว่า คือลักษณะเหมือนมาบุกรุกอะค่ะ มาบุกรุกแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะหลังที่เป็นของ ผู้เสียชีวิตอันนี้ใช่ไหมคะคลิปนี้มีเสียงไหมตกลง
คืออันนี้เป็นคลิปตอนที่ลูกสาวของผู้ตายกับหลานสาวเนี่ยไปตามหาพ่อที่บ้าน แล้วปรากฏว่าเจอในตาลเนี่ยกำลัง
ออกจากบ้าน
อยู่ในบ้าน พอเห็นว่าลูกสาวมาปุ๊บเขาก็เข้าไปในบ้านไปหยิบกระเป๋าสะพายออกมาแล้วก็มาล็อกประตูบ้าน ลูกสาวก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ถามว่าพ่อไปไหน ในตาลก็อ้างบอกว่าเนี่ย ไปหาญาติแถวสีลม และหลังจากนั้นในตาลก็สะพายกระเป๋าเนี่ยเดินออกไปหน้าตาเฉยเลยนะครับ
โดยที่ไม่ได้มีญาติอยู่สีลม ทางครอบครัวบอกไม่ได้มีญาติอยู่สีลมแล้วพ่อไปหาญาติที่สีลมนี่คือไปหาใคร
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยในตาลก็ยังมีการพูดเปรยบอกว่าเนี่ย มันพูดไม่ได้แล้วมันอยู่ในถุงตอนนั้นลูกสาวก็ยังได้ยินนะลูกสาวก็เอามือถือเนี่ยถ่ายคลิปนี้
ค่ะ
และหลังจากนั้นมันก็เป็นอีกคลิปหนึ่งก็คือคลิปตอนที่ พอหลังจากในตาลเนี่ยสะพายกระเป๋าออกจากบ้านไปปุ๊บ ก็วิ่งไปโบกรถแท็กซี่สีชมพูนะครับ มันมีอีกคลิปหนึ่งเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้เลยพอออกจากซอยปุ๊บโบกรถแท็กซี่สีชมพูแล้วก็วิ่งขึ้นรถ แล้วก็เข้าไปในแท็กซี่สีชมพูคันนี้
ค่ะ
จากนั้นก็บอกคนขับบอกว่าเนี่ยให้ไปส่งแถวสะพานควาย แต่ไปไม่ถึงลงก่อนระหว่างทาง
ซึ่งรถแท็กซี่เนี่ยกล้องมันจับภาพไว้ได้คนขับแท็กซี่เลยรีบเข้ามาให้ปากคำกับที่ตำรวจโรงพักไซน้อยนะคะโดยบอกว่าคือเขาขับรถผิดทางทีนี้พอผ่านไปเส้นแจ้งวัฒนะปรากฏว่าในตาลเนี่ยบอกงั้นเดี๋ยวขอลงตรงนี้เลยนะคะเราก็จ่ายเงินมาให้500ทั้งที่มิเตอร์เนี่ยมันแค่235แล้วบอกว่าไม่ต้องทอนโดยคนขับแท็กซี่เนี่ยบอกว่าตอนที่อยู่ในรถก็สังเกตเห็นว่าในตาลร้อนรนกดมือถือตลอดมีคนโทรมาก็ไม่รับสาย ลองฟังเสียงคนขับแท็กซี่คันสีชมพูเมื่อสักครู่นี้หน่อยนะคะ
ถึงม.ราชภัฏพระนคร เขาบอกว่าเดี๋ยวขอลง ผมก็บอกว่ายังไม่ถึงเลยยังไม่ถึงสุทธิสารสะพานควายยังไม่ถึงเขาก็บอกว่าเพื่อนเขาเยอะแถวนี้ เขาก็จะลงผมก็จอดปุ๊บเขาก็เขาก็อยู่ข้างซ้ายเขาก็ล้วงเงินมิเตอร์ มัน235เขาก็ล้วงกระเป๋าควักดึงแบงค์500ออกมายื่นให้ผม ผมก็ทอนให้เขากลับคืนไป265แล้วหลังจากนั้นเขาก็เปิดประตูแล้วรีบลงไปเลย
คือในตาลเนี่ยนะคะคือทางครอบครัวเนี่ยลูกหลานเขาเนี่ยจะเห็นว่าพฤติกรรมเนี่ยเหมือนเป็นเจ้าของบ้านเลยคืออาศัยอยู่ในบ้านของผู้ตายชนิดที่ว่า ปกติมากอะค่ะเหมือนเป็นเจ้าของบ้านเลยแล้วก็ทำบ้านรกเลอะเทอะไปหมดเลยคือรับไม่ได้กันเลยนะคะแล้วก็เหตุการณ์นี้พอหลังจากรู้ว่ามีการฆ่ากันตายแบบนี้ตรวจสอบทรัพย์สินก็หายไปหลายอย่างด้วยเหมือนกันมีกระเป๋าสตางค์บัตรประชาชนมีเงินที่ติดตัวประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาทนะคะที่หายไปทางตำรวจบอกว่าตอนนี้ทราบเส้นทางหลบหนีของในตาลและ ก็พยายามที่จะแกะรอยกันอยู่นะคะแล้วในการสืบสวนเนี่ยมีคนให้ข้อมูลบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นผู้ตายกับในตาลมีปากเสียงกันบนบ้านแล้วหลังจากนั้นก็น่าจะมีการลงมือทำร้ายใช้ของแข็งตีเพราะว่าจากสภาพศพแล้วเนี่ยก็คือตายแบบถูกของแข็งตีมีคราบเลือดอยู่บนบ้านด้วย แล้วก็เอาร่างเนี่ยมาฝังอำพรางดินอยู่ที่ด้านล่างนะคะ เพื่อนบ้านใกล้เคียงซึ่งเป็นคนงานก่อสร้างเนี่ยเขาบอกว่าวันที่ 17 เมษายนตอนกลางคืนเนี่ยเห็นมีการโวยวายลักษณะเหมือนเมาเหล้าอยู่หน้าบ้านลักษณะเหมือนพูดจาข่มขู่กันด้วย นะคะเราก็ย้อนกลับไปสงสัยเขาทะเลาะกันเรื่องเงินเพราะว่าเคยมีผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาเบิกเงินกินเหล้าเป็นประจำแล้วทางคนตายเขาก็เคยบ่นว่าเนี่ยต่อเติมบ้านก็ค้างเอาไว้ก็ไม่เสร็จสักทีว่าแบบนี้นะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องตามกันต่อยังไม่เจอเลยนะคะแล้ว
ครับ อืม
ผู้ตายเนี่ยเขาเคยพูดกับคนแถวๆนั้นนะโดยบอกว่าคืออยากจะเลิกจ้างในตาลและแต่ไม่รู้จะเลิกยังไงไม่รู้จะเอาออกยังไง สักวันเนี่ยคงจะโดนมันฆ่าสักวันหนึ่ง มีการเปรยๆไว้แบบนี้แล้วสุดท้ายเขาก็ตายนะคะ
ครับ
ทางผู้เสียชีวิตเนี่ยเคยพูดเอาไว้แบบนี้
อืม
ลองเสียงคนที่ให้ข้อมูลตรงนี้หน่อยนะคะว่าเฮียคนที่ตายเนี่ยบอกว่าสักวันคงจะโดนมันฆ่าค่ะ
ขรึม
เคยเตือนเขาเคยคุยกับเขาอยู่คุยกับเจ้าของหอนะคุยกับเฮีย
ค่ะ
บอกว่าเอาคนคนนี้เอาออกไปจากชีวิตเถอะเพราะมันน่ากลัว เพราะว่าเขาเป็นคนแบบจนเราเดาใจเขาไม่ถูกว่าเขาคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเขาก็คุยว่าผมก็กลัวนะสักวันหนึ่งเขาต้องฆ่าผมแน่ๆเขาพูดอย่างนี้ยังไม่รู้จะเอายังไงเลยเขาบอกไม่อยากให้เขาอยู่ใกล้ตัวเขาก็ว่าอย่างนี้
อ๋อ ค่ะ เฮียก็เคยพูด อ๋อคือก่อนที่เฮียจะเสียไปคือก็แกจะเลิกจ้าง
ใช่ เขาคุยเขามีคุยเขาจะเลิกจ้างแล้วเขาก็เคยบอกว่าบอกนี่ว่าหางานให้เขาทำหน่อยเขาจะได้ออกไปจากชีวิตผมนี่ก็เลยบอกไม่รู้จะหางานที่ไหนให้ทำเพราะเขาเป็นคนแบบนี้มันไม่มีใครเขารับเขาหรอก
ข่าวยังตามไปที่บ้านของแม่ของในตาลนะคะแต่ว่าข้อมูลเบื้องต้นก็คือว่าแม่เขาบอกว่าจริงๆเลิกกับสามีที่เป็นพ่อในตาลเนี่ยมาตั้ง20กว่าปีแล้วแหละในตาลเนี่ยก็ไม่ได้อยู่กับแม่แต่ว่าสักประมาณตุลาคมปีที่แล้วน่ะกลับมาขออาศัยอยู่ด้วยบอกว่าไม่มีที่ไปแต่ตอนที่อยู่เนี่ยก็วุ่นวายไปหมดเลยไม่ได้หลับไม่ได้นอนพังบ้านขู่ฆ่าแจ้งตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้ตำรวจบอกว่ายังไม่มีความผิดความผิดไม่ซึ่งหน้านะคะแม่บอกอยู่ด้วยความหวาดระแวงตลอดให้อยู่ได้ครึ่งเดือนตัดสินใจไล่ลูกชายออกจากบ้านไปเลยแต่ยังแวะเวียนกลับมาขอเงินอยู่บ้านแม่บอกเลยทุกวันนี้เนี่ยคือได้แต่ภาวนาสาปแช่งลูกให้มันถูกรถชนตายตายไปหรือให้หายสาบสูญไป
ครับ
3 คืนก่อนเกิดเหตุยังฝันเลยว่าลูกโดนรถชนตายเลือดอาบหน้าตื่นมายกมือท่วมหัวภาวนาเลยบอกขอให้ฝันเป็นจริงให้ลูกโดนรถชนตายไปเลยนะคะแต่ก็ไม่คิดว่าอ้าวกลายเป็นว่าลูกไปก่อเหตุฆ่าคนตายอยากจะขอโทษครอบครัวคนตายเหมือนกันอยากจะไปร่วมงานศพส่วนลูกชายตัวดีเนี่ยตำรวจจับได้วิสามัญตายไปเลยไป
อืม
เกิดชาติหน้าก็ไม่ต้องมาเป็นแม่ลูกกันอีกฟังช่วงนี้หน่อยนะคะ
ถ้ามันยังมีชีวิตอยู่นะขอให้มันตาย แล้วจะเจอกันอีกเลยนะทุกชาติ เพราะว่าหมดทางเยียวยาแล้วมึงอ่ะจริงๆนะ จริงๆนะถ้า อยากไหม จริงๆถ้ากูรู้ข่าวว่ามึงตายนะกูจะดีใจมากเลยแต่กูรู้ข่าวว่ามึงไปทำคนอื่นเนี่ยกูเสียใจมากเลยเสียใจจริงๆเขาอุตส่าห์เป็นคนดีให้ที่กินให้ที่พักให้ที่ทำงานกับมึงและมึงเนรคุณอย่างเงี้ย มึงชั่วมากเลยนะขอให้มึงตายเลยนะมึงอย่ามาเจอกับกูทุกชาติเลย
อืม
นี่แม่ในตาลนะคะ
แม่เนี่ยตัดแม่ตัดลูกแล้ว
ค่ะ
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้เดินทางไปรับศพนายโรจน์นฤเบศรหัสดินเดชดำรงอายุ 53 ปีผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาแบบคริสต์ที่วัดธรรมาสนักบุญเปโตรบางเชือกหนังพุทธมณฑลสายหนึ่ง โดยผู้เป็นลูกสาวเนี่ยบอกนะครับว่าทรัพย์สินของพ่อเนี่ยที่หายไปก็มีกระเป๋าสตางค์บัตรประชาชนส่วนทรัพย์สินอื่นพ่อฝากไว้ที่ตู้เซฟธนาคารส่วนใหญ่พ่อจะพกเฉพาะเงินสดติดตัวประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาทนะครับ มีข้อมูลจากป้าของเธอบอกว่าเนี่ยเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยในตาลที่ก่อเหตุได้นำเงินมาซื้อเหล้ากลางดึกและเห็นว่าเขาถือเงินเป็นปึกจึงสอบถามว่าเอาเงินมาจากไหน ในตาลอ้างบอกถูกหวยมา นอกจากนี้จากการสังเกตสภาพบ้าน มีขวดเบียร์เนี่ยตั้งอยู่ในบ้านซึ่งจริงๆพ่อเนี่ยเป็นคนที่ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่นะครับ นี่นะครับ เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ก็อยากให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีให้ถึงที่สุดและอยากให้ผู้ก่อเหตุได้รับโทษถึงประหารชีวิตเลยเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ทำได้ลงคอคนมีบุญคุณ มึงยังทำกับเขาขนาดนี้แล้วหนูไม่อยากให้มันติดคุกนะหนูอยากให้ประหารเพราะว่า มันพูดกับคนที่ห้องเช่าว่ามันฆ่ามาหลายคนแล้วตำรวจยังทำอะไรมันไม่ได้เลย คือซึ่งถ้ามันติดคุก มีเทศกาลมีวันอะไรสำคัญก็ได้ลดโทษอีก มันก็ยังจะมาก่อเหตุคนอื่นอีกหนูไม่อยากให้ใครเป็นเหมือนหนูไง
แต่ตอนนี้ก็ยังจับไม่ได้
ค่ะ
เขาอยู่ระหว่างการหลบหนีนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขึ้นหน้าดูชัดๆหน่อยเผื่อเจอจะได้แจ้งตำรวจนะครับเพราะตอนนี้มีการออกหมายจับแล้ว
อืม
หน้าตาของนาย ทัศพงศ์สุขพรหมอินทร์หรือตาล อายุ32ปีผู้ก่อเหตุนะครับมีหมายจับในคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาซ่อนเร้นอำพรางศพ นะ ถ้าเจอที่ไหนก็แจ้งตำรวจจับได้เลยนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะ
อืม
นี่นะครับ
ค่ะ